เคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมน้ำ CK เกมเมอร์ วันนี้ผมจะมาสอนสุ่มได้สุ่มยังไงให้ได้ SSR นะ แต่ผมไปดู trick มาจากพี่คนหนึ่งนะครับทุกคน ก็ จะผิดหรือถูกก็ ขอโทษนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ก็คือ กดเข้ามาในเนี้ยแล้วส่งไอ้เนี่ยไอ้แท่งช็อกโกแลตเนี่ย ไปให้เพื่อน พวกเนี้ยแต่ผมส่งไปแล้วไง ห้ามรับนะครับ ย้ำนะว่าห้ามรับ ส่งไป จนกว่ามันจะหยุดให้ส่งอ่ะ นั่นแหละนะครับ ทุกคน นั่น แล้วก็ไปเปลี่ยนกรอบตรงเนี้ยให้เองแค่กรอบตรงเนี้ยให้มันเป็นสีทอง ให้มันเป็นยังไงก็ได้แต่ขอให้มันเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวละครที่ ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ยิ่งไม่ได้ใช้ตัวละครตัวนั้นยิ่งดีเลย ผมไม่ได้ใช้ตัวละครไอแลดนะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวละครไอแลดนะครับ แล้วเข้ามาปรับคนบนจอเนี่ยให้เป็นศูนย์ไปเลยนะครับ นั่นแหละครับทุกคน นะ ปรับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เข้ามาสุ่มได้เลยครับ แต่ ผมจะยังไม่สุ่มนะ เพราะผมเก็บไว้ดองไว้ หรือว่าผมจะสุ่มให้ดูเลย ทีเดียวก่อนเนาะ แต่อาจจะไม่ได้ 100% นะ อาจจะไม่ได้ 100% แต่มันเพิ่มโอกาสให้ได้อะครับทุกคน เพิ่มโอกาสให้ได้ ทางแม่นุกผู้ส่งสารนะครับ ดูท่า น่าเห็นปะทุกคน มันจะไม่ได้ 100% นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ มันเพิ่มโอกาส เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยว แป๊บ ตอนนี้มาอยู่หน้าปกคลิปแล้วนะครับ ไม่ใช่หน้าคลิปแล้ว ผมจะเข้า ID ลองให้ดูนะ ว่าผมสุ่มได้จริงๆ ผมสุ่มได้ซูเปอร์ดาร์คชายนะ อันนี้คือ ID รองผมนะ ผมสุ่มได้ซูเปอร์ดาร์คชาย ก็คือ ซูเปอร์ดาร์คชายนั่นแหละ ไอตัวดำปีอ่ะ นั่นแหละ แบบสุ่มทีเดียวได้ SSR เลย คนเทพอ่ะน้อง ใครน้องมึงวะ ผมอยู่แค่ป.4 เองนะ จริงๆก็อยู่ป.3 แหละ แต่ตอนนี้ปิดเทอมอยู่ ก็เลย เดือนหน้าจะขึ้นป.4 นะครับทุกคน ทำไมอันนี้มันเปิดกล้องไม่ได้วะ ชิบหายละ มันเปิดกล้องไม่ได้นะทุกคน นี่แล้วก็มาอยู่ ID รองแล้วนะครับ ผมเนี่ยครับซูเปอร์ดาร์กชาย แล้วก็ตัวเนี้ย เนี่ยครับซูเปอร์ดาร์กชายที่ผมได้นะ นี่คือหลักฐานเลยนะ นะครับทุกคน เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ID รองผมนะ ก็ชื่อว่าน้ำเองนะครับ ประกาศส่วนตัวก็จะเป็นไก่นะ ผมอยู่เซิร์ฟ 367 นะ ใครอยากมาหาผมก็มาหาได้นะ อันดับอยู่ที่ 20,000 นะครับ ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ บ๊ายบาย